สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ แนวทาง แนวทางเล่นทั้งวันของเรานะคะทุกคน แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา แล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูเด้อค่ะ เล่นทั้งวันนะคะ สูตรของแอดนะคะทุกคนนะคะ จะมีสายสอยดาวนะคะ มีสายสอยดาวไปได้ทุกหุ้นเลยนะคะทุกคน แต่ว่าจะเข้าไหมอีกเรื่องหนึ่งนะคะทุกคน นี่เด้อคำเตือนนะคะ <coughs> ชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปลาวพัฒนานะคะ คืนนี้ไม่ทันค่ะทุกคน <laughs> เผลอหลับค่ะ เพิ่งจะตื่นนะคะ เพิ่งจะตื่นเผลอหลับ เดี๋ยวไปตอบคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมรับฟังเลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน ฝนตกค่ะ ฝนตก ฝนตกทั้งวันเลย ฝนตกกันไหมเนาะนะคะ มาดูกันนะคะ สี่ลาวเช้าค่ะ เด่น 890 นะคะ 80 81 82 นะคะ ได้กันไหม แอดไม่ได้ไปดูสถิตินะคะ เลยไม่รู้ว่าเข้าไหมนะคะทุกคนนะคะ ไม่ได้ดูสถิติเลยนะคะ มาดูนะคะ สนใจแต่ดาวนะ <laughs> เมื่อคืนนี้รอดปลอดภัย โอ้ เลขธูปไม่ไปนะคะ เลขธูปไม่ปังนะคะ เมื่อวานนี้นึกว่าเลขธูปจะไปสอยดาวนะคะ แอดก็อัดบักคักคือกันค่ะ <laughs> บ่ได้จ้ะ บ่ได้เลยจ้ะ ตายเอ็ดแลดนะคะ เลขธูปนะคะ กะแบบใส่บักคักเนาะ เอามา 2772 นะคะ หวยออกตัวเดิมนะคะ หวยออกตัวเดิม เพิ่มเติมคือจะรวยอีกแน่นอน อ่ะ คืนนี้ขอให้ปังอีกนะคะ สายสอยดาวทุกดาวเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการสนับสนุนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ ช่องของเรามีหลากหลายแนวทางนะคะ ช่วงนี้นะคะแอดก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยนะคะ ตื่นสายมาสายค่ะ <laughs> เดี๋ยวได้พูดคุยกันค่ะ เดี๋ยวพูดคุยกันแน่นอนค่ะ มาดูกันนี่นะคะ นี่จะเป็นแนวทางนะคะ นี่เล่นทั้งวันตัวจริงนะคะ นี่เล่นทั้งวันตัวจริง พอไปได้ไหมนะคะ แอดบ่ได้เก็บสถิติ ปกติจะเก็บสถิติ มีเบิ้ลไหมคะวันนี้นะคะ เอา ผู้ใดได้ไปแน่บ่ อ่ะ บอกแอดแหน่เด้อว่ามีเบิ้ลอยู่บ่คะ วันนี้มีเบิ้ลมีหามไหมนะคะ ปังดีไหมนะคะ มาดูกันเลยนะคะ แนวทางของวันที่ 24 เนาะ วันที่ 24 ปกติธรรมดามากค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่ไม่รู้จะมาเบิ้ลมาหามไหมนะคะทุกคนนะคะ มาดูนะคะ สี่ลาวเช้าของเราก่อนเลยนะคะ จับได้เบิ้ลได้หามสองคู่นะคะ จับได้เบิ้ลได้หามสองคู่คือ 77 แล้วก็ 88 ระวังเบิ้ลนี่เด้อ สายที่ไม่ชอบเบิ้ลระวังเบิ้ลระวังหามนะคะ 678 นะคะ 67 68 69 นะคะ 77 78 79 นะคะ 889 88 80 นะคะทุกคน 6981 นะคะ 702 นะคะ 6981702 ค่ะทุกคน สายสอยดาวคืนนี้นะคะ สายสอยดาวคืนนี้วันที่ 23 ไม่งงนะคะทุกคนนะคะ เน้นนะคะ แอดเน้นไปที่หุ้นดาวโจนส์นะคะ หุ้นดาวโจนส์คืออะไรแอด ว่าซั่น คือหุ้นที่มันออกตี 3 5 นาทีนะคะ หุ้นดาวปกติ พวกแอดชอบเรียกหุ้นดาวปกนะคะ หุ้นดาวปก พวกแอดชอบเรียกดาวปกเนาะ แต่ว่าบางท่านนะคะ ไปหาซื้อดาวปกก็บ่มี มันคือบ่มีว่าซั่น อ๋อ มันชื่อหุ้นดาวโจนส์นะคะ มันเป็นชื่อหุ้นดาวโจนส์ แต่ว่าพวกแอดเรียกดาวปกนะคะ แล้วแต่สิเอิ้นค่ะ แล้วแต่ศัพท์เนาะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ค่ะ ศัพท์มาใหม่ทุกวันนะคะ เด่นนะคะ 890 นะคะ 84 85 86 87 เลขสูงค่ะทุกคนนะคะ 94 95 96 97 นะคะ 04 05 06 07 นะคะ เอ๊ะ เลขมันสิสูงคือของเฮาบ่ หรือว่ามันจะออกเลขธูปเราคะ หรือว่าเลขธูปเราจะมาวันนี้นะคะ ต้องรอลุ้นค่ะทุกคน หรือจะเป็นเลขต่ำบ่คะ รอลุ้น รอลุ้นนะคะ 4 นะคะ 4 เอ้ย 805 นะคะ 9647 นะคะ 805 9647 ค่ะทุกคนนะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคนนะคะ แคปเอาเลยค่ะ เอาแคปแล้วบ่จ้ะ โอ้ย กำลังลุ้นฮานอยนะคะทุกคน ดี โชคดีค่ะ ตื่นมาทันนะคะ ดูฝนตกพุ้นนะ บึมบั่มบึมบั่มอยู่ น่ากลัว ฟ้าร้องแรงมากนะคะทุกคน เดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์นะคะ ตอบคอมเมนต์เด้อ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ติชมได้เลยนะคะ จะค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ ปรุงไปเนาะ ลองดูนะคะ ช่องเรามีหลากหลายสูตร หลากหลายแนวทางนะคะ ลองเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูค่ะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ โอ้ย เอาเลขแม่นๆ มาฝากแอดแหน่เด้อ ผู้ใดก็ได้ <laughs> เอาเลขแม่นๆ มาแบ่งแอดนำแหน่จ้ะ แอดเมาเลขแล้วจ้ะตอนนี้นะคะ ชุดสรุปนะคะ เดี๋ยวแอดลงให้พรุ่งนี้เช้านะคะ ขอเก็งก่อนค่ะ ขอเก็งก่อน มื้อแลงเก็งคักๆ แขนๆ พาเอฟซีแตกสามตัวตรงกันนะวะเนาะ เอามาดูนะคะ เด่น 4 5 6 นะคะ 47 48 49 นะคะ 57 58 59 นะคะ 67 68 69 นะคะ เอาบ่แม่นแล้ว เอาใหม่ค่ะ 4 5 6 นะคะ 47 48 49 57 58 59 67 67 68 69 โอ้ย ตายบ่ ขออภัยค่ะ เอาสมุดข่อยแยกร่างอีกแล้ว นี่ล่ะค่ะ นอนหัวกะตื่น เอฟซีว่า โอ้ แอดก็ว่าอยู่นะคะ 6 นะคะ อันนี้เปลี่ยนแปลงเป็นเลข 6 เอ้า มันไม่ใช่มันจะออกไอ้นี่บ่ค่ะ ไม่ใช่มันจะออกไอ้ 58 59 บ่ ลาวพัฒนาพรุ่งนี้นะคะ เขียนผิด แต่ว่าเลขสูงจังเลยค่ะ เลขเหมือนเลขวันพระเลยนะคะ ที่เราไป เอ๊ะ หรือว่าชุดเลขวันพระมันจะตามตูดเรานะคะ เลขชุดนะคะ 47 48 49 40 นะคะ 57 58 59 50 67 68 69 60 นะคะ 77 78 79 70 ค่ะทุกคนนะคะ 4698 นะคะ 501 นะคะ 456 459 486 489 นะคะ 756 759 นะคะ 786 789 อันนี้ก็เลขธูปนะคะ เลขธูป 867 นะคะ ก็แปลงกันเอานะคะ แปลงกันเอาทุกคนนะคะ โอ้ย ลุ้นนี่ไปนำนะคะ ลุ้นอันนี้ไปด้วยนะคะ ฮานอยไปด้วย แอดก็ยังไม่ได้เข้าไปดูคอมเมนต์เลย หาดูเอาเด้อ มีหลายคลิปนะคะ มีหลายคลิปหลายแนวทาง อ๋อ ถ้าไอ้นี่มันติดลิขสิทธิ์ มันจะลบออกเองเลยใช่ไหมคะ YouTube นะคะ ถ้าติดลิขสิทธิ์ YouTube เขาสิลบรูปออกเองเลยเนาะ เออ แอดก็หาซีรีส์ไม่เจอนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดี ขอให้ปังกันนะคะ หมานๆ เฮงๆ กันอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ โอ้ 23 ข่อยสิมาบ่นี่ <laughs> สวัสดีจ้า โชคดีจ้าทุกคน